ข้าคือนักศึกษา
โรงเรียนตากพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สิบสอง ถนนท่าเรือ ตำบลระแหง อำเภอเมือง จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบแปด ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ คน มีบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน และยังเป็นสถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตากพิทยาคม ซึ่งมีจำนวนนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง หนึ่งร้อย คน ชั้นปีที่สอง หนึ่งร้อยเจ็ด คน ชั้นปีที่สาม เก้าสิบเก้า คน ทั้งสามชั้นปี รวม สามร้อยหก คน ปรัชญาสถานศึกษาวิชาทหาร จงรักภักดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตากพิทยาคม ภายใต้การบริหารงานของ นายภูธนพัฒน์พุ่มไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคม นายอภิศักดิ์เทียมฉัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคมฝ่ายกิจการนักเรียน นายพงษ์วัฒน์เกตด้วง หัวหน้างานกิจกรรมรักษาดินแดน และผู้กำกับ ผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม ได้ดำเนินงานภายใต้มาตรฐานการปฏิบัติสถานศึกษาวิชาทหาร ตามโครงการศูนย์ฝึกแข่งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม เห็นถึงความสำคัญของการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร จึงมีการบรรจุการเรียนนักศึกษาวิชาทหารเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุมนักศึกษาวิชาทหารไว้ทุกชั้นปี ส่งเสริมการฝึกทบทวนระเบียบวินัยให้กับนักศึกษาวิชาทหารภายในสถานศึกษา จัดให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา ส่งเสริมความรู้ให้กับครูที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ให้เข้ารับการฝึกทบทวน พัฒนาขีดความสามารถในการจัดทำสื่อการเรียนเป็นเครื่องช่วยฝึก โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน วิชาทหารให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งยังสนับสนุนให้ผู้กำกับและนักศึกษาวิชาทหารไปช่วยงานที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง การปฏิบัติตัวของนักศึกษาวิชาทหารระหว่างการฝึก สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม มีการกำกับดูแลติดตามเอาใจใส่ ให้นักศึกษาวิชาทหาร แต่งกายถูกต้องตามระเบียบวินัย และเชื่อฟังคำสั่งของครูฝึก อีกทั้งยังสร้างความตระหนัก ให้นักศึกษาวิชาทหารเห็นถึงคุณค่า และความสำคัญของการฝึกวิชาทหาร และเน้นย้ำให้ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ตรวจสอบการแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบ และให้เกียรติเครื่องแบบ นักศึกษาวิชาทหารจะต้องเป็นภาพลักษณ์ที่ดี ให้แก่คนภายนอกที่พบเห็น นักศึกษาวิชาทหารจะต้องประพฤติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนที่อยู่ในโรงเรียน มีกิริยามารยาทที่ดีสมกับเป็นนักศึกษา รักษาระเบียบวินัยตลอดห้วงการฝึกวิชาทหาร และต้องพร้อมสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่หน่วยฝึกขอความร่วมมืออย่างเต็มใจ ด้านที่สาม การปฏิบัติหน้าที่ของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม จัดชั่วโมงเรียนในคาบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สัปดาห์ละหนึ่งคาบ มีการฝึกทบทวนให้นักศึกษาวิชาทหาร มีความรู้ด้านวิชาทหารควบคุม กำกับ ดูแล นักศึกษาวิชาทหารให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย จัดกิจกรรมให้นักศึกษาวิชาทหารอย่างหลากหลาย ปลูกฝังให้นักศึกษาวิชาทหารมีความรับผิดชอบ และสำนึกในหน้าที่ ยึดมั่นในอุดมการณ์ ยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านที่สี่ การจัดตั้งองค์กรนสท ผู้บริหารสถานศึกษาของสถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม เห็นถึงความสำคัญ และให้การสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งสำนักงานนักศึกษาวิชาทหารภายในโรงเรียน มีการจัดการปกครองตามสายการบังคับบัญชาแบบทหาร โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ และครูที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และการกำหนดกิจกรรม ให้องค์กรนักศึกษาวิชาทหารดำเนินการอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม ด้านที่ห้า การบรรจุกิจกรรมในองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร และการบรรลุผลสำเร็จ สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตากพิทยาคม เสริมสร้างลักษณะผู้นำ และเพิ่มขีดความสามารถทางทหารให้มีระเบียบวินัย ปลูกฝังนักศึกษาวิชาทหารให้รู้จักช่วยเหลือสังคม มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดี รู้จักป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากยาเสพติด อบายมุขทุกชนิด รักษาทรัพยากรธรรมชาติ พัฒนาสิ่งแวดล้อม สืบสาน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย รู้จักดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการสร้างความสามัคคี และความผูกพันให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ด้านที่หก การประชาสัมพันธ์เผยแพร่องค์กรนักศึกษาวิชาทหาร สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตากพิทยาคม ได้มีการจัดแสดงผลงานภายในสำนักงาน และในบอร์ดประชาสัมพันธ์ ภายในสถานศึกษา เพื่อให้นักศึกษาในโรงเรียนได้รับรู้ รับทราบ กิจกรรมของนักศึกษาวิชาทหาร มีเว็บไซต์ของนักศึกษาวิชาทหารของทางโรงเรียน ซึ่งมีแหล่งข้อมูลสารสนเทศ แฟนเพจของนักศึกษาวิชาทหาร กลุ่มไลน์ของนักศึกษาวิชาทหาร รายงานผลการดำเนินงานประจำปี ให้หน่วยงานต้นสังกัดรับทราบ และนำผลการรายงานเผยแพร่ลงในเว็บไซต์ของสถานศึกษา ด้านที่เจ็ด โครงการนักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาพระราชทาน สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตากพิทยาคม มีการสนับสนุนการดำเนินงาน รอดอจิตอาสา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารทุกนาย มีส่วนร่วมในองค์กรรอดอจิตอาสา เป็นผู้นำพานักศึกษาวิชาทหารทำจิตอาสา จัดระบบการควบคุมรอดอจิตอาสาผ่านสายการบังคับบัญชาการ ด้านที่ แปด โครงการรอดอจิตอาสา สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตากพิทยาคม ได้มีการจัดตั้งองค์กรรอดอจิตอาสาอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเสริมสร้างการมีจิตสาธารณะให้กับนักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี มีการจัดกิจกรรมรอดอจิตอาสา ตลอดห้วงการศึกษา ซึ่งกิจกรรมต่างๆ จะได้มาจากความต้องการของหน่วยงานภายในสถานศึกษา และหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา กิจกรรมเทิดทูนและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมช่วยเหลือสังคมตามขีดความสามารถ กิจกรรมบรรเทาสาธารณภัย กิจกรรมการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน และเข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษา รวมถึงชุมชน และท้องถิ่นที่นักเรียนอาศัยอยู่ ตามศักยภาพกำลัง และความสามารถของนักศึกษาวิชาทหาร ด้านที่ เก้า จิตอาสาต้านภัยยาเสพติด สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหาร เป็นผู้ที่มีจิตสำนึกความรักชาติ เสียสละ และมีจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม ปลูกฝังให้ได้รับความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงภัยของยาเสพติด และสร้างเครือข่ายสถานศึกษา เฝ้าระวังปัญหาของยาเสพติดในชุมชนของตนเอง รวมถึงการเป็นแกนนำเยาวชน ในการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดภายในสถานศึกษา ด้านที่ สิบ การปฏิบัติตามโครงการเข้าคิว สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนตากพิทยาคม มีนักศึกษาวิชาทหารเป็นแบบอย่างของการเข้าคิว ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนปลุกจิตสำนึกการเข้าคิว ที่หน้าเสาธงทุกวันพฤหัส และผ่านเสียงตามสายในช่วงเช้า จัดกิจกรรมปรับปรุงวินัยการเข้าแถว โดยให้หลักการตามโครงการเข้าคิว ให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียน ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านที่ สิบเอ็ด รอดอเน็ตเวิร์ก สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมให้นักศึกษาวิชาทหารอบรม รอดอเน็ตเวิร์ก ด้วยการกำหนดเนื้อหา การใช้โปรแกรมในการผลิตสื่อ ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร การปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆ ตลอดจนความสามัคคี มีวินัย และจิตอาสาอย่างมีประสิทธิภาพ และประเมินผลการใช้งานรดเน็ตเวิร์กอยู่เป็นประจำ ด้านที่ สิบสอง รดไซเบอร์ สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมอบรมนักศึกษาวิชาทหาร และจัดนิทรรศการรดไซเบอร์ ให้นักศึกษาวิชาทหารเห็นถึงประโยชน์ของการส่งข่าวสารในโลกไซเบอร์ สร้างเครือข่ายนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกต่างๆ แฟนเพจ ส่งข่าวสารบทความในรูปแบบ การถ่ายทำหนังสั้น ออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ และในรูปแบบอื่นๆ อีกมากมาย ด้านที่ สิบสาม รดนวัตกรรม สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนตากพิทยาคม ได้ส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหาร ผลิตสื่อ ประกอบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รวมถึงเพื่อสื่อถึงความทันสมัยและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น